รายได้ 12,000 ขึ้นไปนะครับ หารถสุดคุ้มไว้ใช้งานสัก 1 คันนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เล้าสาย H ไม่ควรพลาดเลยนะครับ rate ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กับเลขไมล์ 90,000 โล ใครสนใจรับชมคลิปนี้ให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขา1กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับ วันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ 1 คันนะ เป็นคันที่ผมมองว่า รายได้ไม่ต้องสูงมากก็สามารถมีรถดีๆ ไว้ใช้งานได้นะครับ คันนี้เป็น Honda City 1.5 รุ่น V ปี 2016 หรือที่เรียกกันว่าโฉม GM6 นั่นเองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาต้องบอกว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวผมพาพี่ๆดูรอบคันทั้งหนึ่งรอบก่อนแล้วกันนะฮะว่าผิวพรรณคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เส้นสายตัวรถ body ต่างๆคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการปรับสภาพ แต่อัปเดตนิดนึงว่าผมมีเข้ามา 2 คัน และในสต็อกเนี่ยยังมี City โฉมนี้อีกหลายคันเลยใครที่มองหา City อยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย แต่วันนี้ขออนุญาตพามาดูคันนี้ที่เข้าใหม่เพราะว่าราคาดีมากนะฮะ200,000 กว่าบาท ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะครับ รายได้ 12,000 ก็ออกได้แล้วนะฮะสำหรับตัว Honda City 1.5 รุ่น V คันนี้ และที่สำคัญเลย ราคาดีผ่อนสบาย รายได้ไม่ต้องเยอะมาก เลขไมล์แค่ 90,000 โลด้วยสำหรับคันนี้นะครับอ่ะ body รอบคันประมาณนี้นะพาดูแล้วก็ทรวดทรงน่าใช้งานนะครับ เป็น city car ที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาดีรูปทรงดูร่วมสมัยน่าใช้นะครับสำหรับคันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งเป็น Honda City GM6 นะครับ 1.5 รุ่น V ปี 16 เลขไมล์ 90,000 โล rate ผ่อนอยู่ที่ 5,100 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ 299,000 เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงดีกว่าว่ามีส่วนไหนบ้างที่ผมจะต้องไปเก็บงานเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาหลักๆกันชนหน้าสวยเดิมไม่ได้มีตำหนิอะไรมานะครับ มีแค่ไฟหน้าเท่านั้นที่ผมจะไปขัดเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยก็เป็นโครเมียมใสๆสวยๆแบบนี้นะครับ ขอย้ำอีกรอบนะคันนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยรายได้แค่ 12,000 ก็สามารถออกได้แล้วนะครับ รับเงินผ่านบัญชีติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะครับสำหรับด้านข้างตรงนี้นะฮะก็ไม่ได้มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยชนรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีอะไรมาเลย สวยมากนะครับ สภาพ body เดิมเลยแล้วก็กระจกรอบคันเป็น part เดิม เดี๋ยวพาดูตัวล้อสักนิดหนึ่งนะครับแม็กมาเป็นขอบ 15 ล้อเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้มีรอยเบียดรอยขูดมาสำหรับล้อหน้ามาเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวที่แก้มข้างมาแบบนี้นะฮะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้ถือว่าเรื่องเล็กนะครับ กระจกรอบคันเนี่ยเป็น part เดิมนะ จะเป็นจาก Honda แบบนี้ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ มือเปิดเขาจะมีปุ่ม Smart Entry มาให้ใช้งานด้วยนะฮะรถราคา 200,000 กว่า กุญแจ keyless แล้วนะสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดู แผงประตูนิดนึงนะครับ แผงประตูตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่ เป็น hard ซะส่วนใหญ่ แต่ส่วนด้านบนตรงนี้เขาจะบุผ้ามานะครับ ก็เดี๋ยวมีการทำความสะอาดเก็บงานให้นะครับ ซอกฝั่งเสา A นะครับ ตัวรถเนี่ยผมรับประกันให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ ตรงนี้สบายใจได้ <coughs> ภายในคันนี้จะมาเป็นสีเบจพี่ๆดูนะรถผมรับเข้ามาวันแรก สภาพเบาะคือสวยสะอาดมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการสปาให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงสวยกว่านี้แน่นอนนะ หลังจากสปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูฝั่งเสาบีกันบ้างหัวน็อตประตูต่างๆ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับกลอนประตูเดิม ไล่มาเรื่อยๆจนถึงด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็หัวน็อตเดิมนะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจเขียวนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือว่าแปะใหม่นะครับ ได้โครงสร้างเดิมแน่นอน รับประกันให้เลยนะครับ <coughs> คันนี้อาจจะติดเรื่องของความสะอาดนิดนึงนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเพิ่งเทียบท่าเลยนะฮะ ผมเห็นว่าราคาน่าสนใจก็เลยรีบมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันก่อนนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 299,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นเองนะ ผ่อนสบายๆนะครับ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะด้วยเลขไมล์แค่ 90,000 โลนะครับ ล้อหลังจะมาเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะพี่นะ สเปคเดียวกับล้อหน้าเลยแม็กขอบ 16 นะครับ ในส่วนของด้านท้ายมาดูนิดนึง GM6 นะครับ ดีไซน์ไฟท้ายก็โฉบเฉี่ยวน่าใช้นะครับ ไฟท้ายจะมาเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจน เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะ จะได้ดูตัวฝาท้ายกันด้วยนะครับ สักครู่หนึ่งผ่อน 5,000 นะครับ ได้รถ Honda City ไปใช้งานนะครับ 1.5V คันนี้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดนะ ประมาณสัก 16-17 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ นี่มาดูฝาท้ายสักนิดหนึ่งหัวน็อตฝาท้ายนะครับ เดิมๆ ท้ายเดิม ซีลเดิม ไฟท้ายก็เป็น part เดิมนะครับ ตรงนี้ ใครที่อยู่ไม่ไกลมากผมแนะนำเข้ามาดูรถตัวจริงได้ สามารถมาทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 ช่องเก็บสัมภาระก็ประมาณนี้ถือว่ากว้างใหญ่นะครับ ตัวเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับ ทุกคันที่ผมรับเข้ามาแล้วก็ไม่มีติดแก๊สนะสบายใจได้นะครับ รถไม่แก๊สเบนซินล้วนๆเลยนะครับเอามาดูด้านในสักนิดนึงดีกว่าสำหรับคันนี้ภายในเขาจะมาเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ บางท่านบอกว่าเบาะผ้าดูแลรักษายากใช่นะผมไม่เถียงเลยนะครับ แต่ว่าได้ข้อดีเลยคือนั่งเนี่ยนุ่มสบายสำหรับเบาะผ้านะครับ แล้วก็พี่ๆดูด้านหลังนะ ตัวเนื้อยังแน่น ๆ อยู่แบบนี้นะครับ ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาด แล้วก็ไม่ได้มีรอยเลอะอะไรเลย ถึงแม้ว่าภายในจะเป็นเบาะสีเบจก็ตามนะครับคันนี้ต้องบอกว่าไมล์น้อย แล้วก็สภาพเอี่ยมมากนะครับ เลขไมล์90,000 โล กับราคาค่าตัว 299,000 นะครับผ่อน 5,000 ใครหารถประมาณผ่อน 5,000 เนี่ย ผมบอกเลยว่า City น่าใช้มากณเวลานี้นะครับ ปี 2016 และคันนี้เนี่ยดอกเบี้ยไม่ได้สูงมากด้วยนะ หากลูกค้าเครดิตดีเนี่ยผมมี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยสำหรับรถปี 16 ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ วิ่งไปเซ็นให้ได้ที่หน้าบ้านหรือที่ทำงานนะครับหลังจากอนุมัติแล้วเดี๋ยวส่งมอบด้วยรถสไลด์ให้อ่ะมาดูแผงประตูฝั่งคนขับนิดนึง ตรงนี้อาจจะมีเลอะๆบ้างเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่ามีการใช้งานมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมเก็บงานให้ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ เป็นแบบ ออโต้เฉพาะคนขับให้มาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึง นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 16 นะ แต่กุญแจ keyless มีปุ่มสตาร์ทมานะแบบนี้นะครับ แล้วพี่ๆดูดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ สวยน่าใช้มากนะครับ จะเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้เลยนะฮะดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 97,000 โลนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นกับราคาไม่ถึง 300,000 นะ ใครหารถไว้ใช้งานสักคันนะ เป็นแบรนด์ Honda ผมว่าหนีไม่พ้น City คันนี้แน่นอนนะครับ ดีไซน์พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน ยังไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมาให้ แต่ว่าพี่ๆดูนะพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนเลย อาจจะมีตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมเก็บงานให้เรื่องเล็กนะครับ ในส่วนของตัววิทยุตรงนี้ FM AM แล้วก็เชื่อมต่อมือถือได้นะในการรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีพอร์ตที่เป็น AUX มาให้ 1 พอร์ตตรงนี้ครับ แอร์มาเป็นแบบมือหมุนนะฮะ ตรงนี้ใช้งานง่ายไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนกับ rate ผ่อน 5,000 เท่านั้นเอง คอนโซลด้านหน้าถือว่าภาพรวม 100% เนี่ยผมให้ประมาณสัก 98% ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวยมาก ภายในประมาณนี้มี Econ Mode มาให้ใช้งานในส่วนของการประหยัดเชื้อเพลิงนะ ตรงนี้ก็ช่วยได้นะสำหรับวิ่งต่างจังหวัด แต่ว่าในเมือง ไม่มีผลอะไรเลยนะ ในเมืองไม่มีผลเลย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้เลขไมล์ 90,000 โลรถปี 16 ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้สปานะฮะยังไม่ได้สปานะคันนี้ เครื่องยนต์ 1.5 จริงๆ เป็นเครื่องตัวเดียวกับ Honda Jazz นะครับ ก็คือเครื่อง L15 นั่นเอง พี่ๆ เครื่องยนต์ผมบอกเลยนะว่าเนียนกริบมากคันนี้นะฮะ ดูได้เลยนะครับ ไม่มีแกะนะสำหรับเครื่องยนต์ผมรับประกันให้นะ ด้านหน้าไม่มีชนหนักมานะครับ ระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ผมมีรับประกันตัวเครื่องเกียร์แล้วก็ระบบไฟฟ้าให้ 1 ปีนะครับ มีรับประกันให้ตรงนี้ซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เบ้าโช้คเบ้าเดิม ระบบ ABS มีมาให้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์จะเห็นว่ายังไม่ได้มีการสั่นนะยางรองแท่นเครื่องต่างทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ เบ้าโช้คฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็เดิม ฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝาเดิมนะครับ ตรงนี้ได้รถโครงสร้างเดิม แต่ว่าอาจจะติดแค่เรื่องความสะอาดนิดๆหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาจะมาอัปเดตพี่ๆก่อนนะครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยากผ่อนประมาณ 5,000 และที่สำคัญเลยคืออยากได้แบรนด์ Honda เนี่ยผมว่า City GM6 เนี่ยน่าใช้งานมากๆนะครับ คันนี้เป็น Honda City 1.5 รุ่น V ปี 2016 เลขไมล์ 90,000 โล ราคาค่าตัว 299,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นเองถือว่าสบายกระเป๋ามากเลยนะฮะเดี๋ยวผมปรับสภาพให้ประมาณ 2 วันน่าจะเสร็จเรียบร้อยดี ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ด้านล่างสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ